อนุบาลยันมหาลัยปี 4ครูสอนมาทั้งชีวิตว่าทำดีไม่ต้องรอพอนึกถึงตอนเรียนกพอโตขึ้นทำไมมีเงินไม่พออ้อมไอ้คนโกงนะรุ่งเรืองเฟื่องฟูแต่พวกเราประชาชนคงใช้ชีวิตยังฝืดเคืองต่อไปผมมีสิทธิในฐานะพลเมืองอยากเห็นสังคมไทยมันเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เป็นคนควรคิดสิคิด วันวันก็วิเคราะห์สิครับ อย่ามาเยอะแยะแยะสิฮะทำดีต้องได้ดีโชว์กูหน่อย นรกนั้นเฝ้ารอความเลวใครทำต้องชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตายรวยจนสักแค่ไหนทำเลวคือกรรมติดตัวไว้จนตายนรกกำลังรอ บ้านเมืองนี่มันอะไรกันฮะแข่งขันกันจะเป็นผู้ชนะ หรือลืมว่ามีพยัญชนะดอเด็กสระอีทำไมไม่ทำกันซะเอาเปรียบจนติดนิสัยจนแต่ผมเปรียบเขาตัวจนหูตามันมืดมัว ก็ว่าก็ว่าพันปีบาปยังให้พวกตัวโกงตัวร้ายยังได้ดีได้ดิบย้อนหลังเป็นคนควรคิดสิคิด วันวันก็วิเคราะห์สิครับอย่ามาเยอะแยะแยะสิครับทำดีต้องได้ดีโชว์กูหน่อย นรกนั้นเฝ้ารอความเลวใครทำต้องชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตายรวยจนสักแค่ไหนทำแล้วคือกรรมติดตัวไว้จนตายนรกกำลังรอ Yes ใช่ไหม
แม่วิ่งได้ไหม
ได้ครับ
อยู่เป็นเพื่อนกันได้เนาะ
เนื้อผม นรกนั้นเฝ้ารอความเลวใครทำต้องชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตายรวยจนสักแค่ไหนทำเลวคือกรรมติดตัวไว้จนตาย นรกกำลังรอ เป็นคนควรคิดสิคิดวันวันก็วิเคราะห์สิครับอย่ามาเยอะแยะแยะสิครับทำดีต้องได้ดีโชว์กูหน่อยเป็นคนควรคิดสิคิด วันวันก็วิเคราะห์สิครับอย่ามาเยอะแยะแยะสิครับทำดีต้องได้ดีโชว์กูหน่อย